รถมีป้ายห้ามสูบบุหรี่ ห้ามสูบทุกคนยกเว้นลุงคนขับ เดี๋ยวเราจะเดินทางไปยังน้ำตกนะฮะ ชื่อว่า ฟู่ หลวง
หลง
ฟู่หลง
ยังอีกนะ ระหว่างทางรับของกินไปครับ รับของกินไป ได้เสื้อสิ
นี่คือตู้ของเรา ไล่เมืองเจ๊อ่ะ แล้วลุงก็มาอยู่ข้างหน้ากูเฉยเลย คือตอนนี้เราแค่อยากจะดูว่าเสื้อผีดิบราคาเท่าไหร่ แต่ว่ามันดูกลายเป็นเรื่องใหญ่กว่าที่เราคิด
我说不出你的语言，却不怕这距离。每个微笑，每个动作都是我的心意。就算无法表达，我也会努力去听，因为我相信心能胜过万语千言。
เห็นไหมพูดภาษาจีนง่ายนิดเดียว
แค่มีเธอกับฉันก็พอแล้วนะ
พี่เอกนะคะกำลังรับลอก ขน ไปไหนแล้วเนี่ยพี่เอกกำลังขนกระเป๋าออกไปทางลัดนะคะ สุดยอดมาก สามารถเดินลงเยอะมากขากลับเลยขึ้นทางนี้ดีกว่า โอ้ยเก่งมาก เก่งมาก ถึงแล้วแล้วตรงนี้ก็คือที่ที่เราแท็กซี่มาจอด
ใช่นี่เลย
แค่ตรงนี้เองเร็วมากเลยอะ วันนั้นเราไปเดิน
แล้วคือเหนื่อยมากเราเดินลงนี่แล้วก็ไปนู่นแล้วก็ฟุบลงล่างแล้วก็ขึ้นมา
เออ
สิ่งที่ได้เรียนรู้ข้อที่ 6 คนที่นี่ชอบร้องคาราโอเกะมาก แต่ความเพราะไม่เพราะนั้นอีกเรื่องหนึ่ง ลุงที่นี่เขาชอบร้องเพลงกันเนาะ ได้ฟังเพลงแต่เช้าเลยอะ นี่รถมีป้ายห้ามสูบบุหรี่ ห้ามสูบทุกคนยกเว้นลุงคนขับนะฮะ
ไทยหมุน
ตอนนี้เข้ามาอยู่ในสถานีรถไฟความเร็วสูงเรียบร้อยแล้วนะฮะ ชื่อว่าสถานี
เฟิงหวงอะไรเจิ้งอะไรไม่รู้
ชื่อยาวมากเอาจริงๆบอกแท็กซี่ยังบอกไม่ถูกเลยอะต้องชูตัวอักษรให้เขาดู อยู่ที่นี่พูดกับใครไม่รู้เรื่องจริง ขนาดจะพูดว่าอาลีเปเขายังฟังไม่รู้เรื่องเลย
ออกเสียงให้ถูกต้อง
โอ้ยก็สิ้นหวังกับการพูดภาษาอังกฤษในที่แห่งนี้แล้วนะฮะ ที่นี่เป็นสถานีรถไฟความเร็วสูงที่ถือว่าเป็นสถานี ไม่ได้ต้นสายอ่ะ มันก็เลยจะแบบ เนี่ยดูคนดิ คนน้อยมากและที่กว้างมากเอาจริงหน้าตาคล้ายๆสถานีรถไฟความเร็วสูงที่ลาวเลยฮะก็ไม่เคยไปหรอกนะเห็นคนอื่นเขารีวิวหน้าตาประมาณนี้เลยแต่เมื่อวานที่เราไปอ่ะคือมันยิ่งใหญ่อลังการเพราะว่ามันเหมือนเป็นต้นสายเนาะแล้วก็คนก็มาขึ้นกันที่นั่นรถไฟแบบจอดที่นั่นอะไรเงี้ยแต่ที่นี่คือรถไฟจะวิ่งผ่าน
อาลีเปมีชื่อจีนว่าจือฟู่เป่า
สรุปเราต้องเรียกอาลีเพย์ว่าจือฟู่เป่าเฮ้ยเดี๋ยวไปลองที่ร้าน เดี๋ยวเราลองจือฟู่เป่ากันที่ร้านคือแบบนิดๆหน่อยๆไม่พูดกันเลยโอเคยังไม่รู้จักอะคือวันก่อนพนักงานเขาแบบสุดท้ายกับเราละแล้วก็บอกว่า
เออ
yes คือแบบโล่งอกมากที่พนักงานพูดคำว่า yes กับเราไม่เคยรักภาษาอังกฤษขนาดนี้มาก่อนญี่ปุ่นยังไม่ขนาดนี้นะเราเคยแบบบูลลี่ญี่ปุ่นว่าไม่ใช้ภาษาอังกฤษอย่างงู้นอย่างนี้ปัจจุบันไม่ใช่ละพนักงานในญี่ปุ่นอันนี้ก็เป็นต่างชาติเกือบหมด แล้วคนญี่ปุ่นเองอ่ะก็ยังพอฟังภาษาอังกฤษแบบพื้นฐานได้ยิ่งเป็นไม่ใช่เมืองเซี่ยงไฮ้ไม่ใช่ปักกิ่งเงี้ยเราอยู่เมืองแบบไกลออกมาเงี้ยยิ่งแบบ ศูนย์อะ ศูนย์เลยจริงๆ เหนื่อยมากเดี๋ยวเราจะเดินทางไปยังน้ำตกนะฮะชื่อว่า ฟู่ หลวง
หลง
ฟู่หลงเมื่อวานนอนแม่น้ำวันนี้นอนน้ำตก ชีวิตดีดีเหมือนเที่ยวเชียงใหม่ วันหนึ่งนอนแม่น้ำวันหนึ่งนอนน้ำตกอยู่ไปอยู่ไปก็จะเริ่มชินแต่สังเกตว่าเสียงผมก็จะเริ่มเปลี่ยนเล็กน้อยเพราะว่า อากาศ บุหรี่เอ่ยอะไรเอ่ย ตะกี้ รถแท็กซี่คนขับแปะป้ายไว้อย่างดีข้างหน้าห้ามสูบบุหรี่แต่มึงสูบเอง ก็คือผู้โดยสารห้ามสูบแต่กูสูบได้ ประมาณนั้นอีกอย่างคือไม่มีน้ำเย็นกินเสียใจมากตู้น้ำดื่มข้างหลังเราเห็นมีตู้น้ำดื่มแต่ก็จะมี อย่างดีก็มีน้ำอุณหภูมิห้องให้ซึ่งก็ร้อนเพราะมันออกมาจากก๊อกน้ำร้อนนะฮะเดี๋ยวหาอะไรกินแล้วก็รอชินคังเซ็นไม่ใช่สิรถไฟความเร็วสูงจีนเขาเรียกว่าอะไรก็ไม่รู้และนี่คือมาม่า
ไม่ใช่ว่า
และไหนวะน้ำอุณหภูมิห้อง ฮอตทุกอันเลย โอ้โห มีซ่อมไหม
มีเล็ก
โอเค โอเค
โหต้องมาทำอย่างนี้เองหมดเลยเหรอ
นี่ บะหมี่จีน
แล้วไหนเส้นอ่ะ
มันคือซุปหรือเปล่า
คือข้าวเหรอ
ฮะ
อ๋อมันคือข้าว
เอาแล้วไง อ่านวิธีทำก็ไม่ออกด้วยนะ ประเด็น
โอ้โหมันมาอย่างเงี้ย
ฉันว่าเทๆรวมๆกันไปแล้วก็เติมน้ำ
ใช่เหมือนขนอย
เออว่ะไอ้เหี้ยมันข้าวจริงจัง
แล้วเราต้องหุงก่อนไหม
มันเลยเป็นฝาอย่างนี้ไงเธอ
อ๋อเหรอมันไม่ใช่เส้นเหรอ
เออ ฝามันเลยต้องแบบอบให้มันสุกอ่ะนี่คือน้ำมันเหมือนข้าวมันไก่
อุ้ย
อุ้ยเครื่องปรุงทุกอย่าง
ดูเผ็ดนะอยากกินเส้นอ่ะ
เขาซื้อผิดใช่
อยากกินราเมงอ่ะ
แต่เขาไม่มีบะหมี่ธรรมดาสามัญชนเลยอ่ะมันมีแต่บะหมี่แบบแห้งและเผ็ด
เออ รอไป8 นาที
ครบ8 นาทีแล้วเด็ดสิ
เฮ้ย
เฮ้ยอะไรมันดูไม่สุกเลยเธอ
ได้แล้วอ่ะ
ได้เหรอ
หรือเราต้องคลุกก่อนปะ มันแฉะไปปะเนี่ย
ใส่น้ำเยอะไปเหรอ
ก็เท่าเส้นเนี่ย
ไม่น่าอร่อยเลย เดี๋ยวไปซื้อไส้กรอกมาละ
texture เป็นไงคะ
แต่ข้าวเขาเม็ดเล็กเนาะ
ข้าวไม่สุก
ผมไม่สุก มันสุกแหละมันยังมีบางเม็ดยังแข็งอยู่
อ้าวไปทำไงอะเนี่ย
มันก็พอกินได้ แต่ถามว่าควรกินไหมก็ไม่ <laughs> มันก็รสชาติเหมือนเครื่องปรุงบะหมี่อะราดกับข้าว
เออ
มันก็คือข้าวราดซอสแต่ข้าวมันจะมีไตๆหน่อย
เฟลอะ
หรือน้ำมันไม่ร้อนเนาะ
เหมือนกินข้าวนกเลยอะ
ไหนดูอีกอันนี้อีกอันอาจจะโอเคก็ได้
อีกอันยังไม่สุกหรอก
สุกแล้วเวลาเท่ากัน คน
ไปอีกอะยัง
แต่มันไม่ร้อนแล้วอะ รอไปมันก็ไม่สุกแล้วปะ
อุ้ยข้างล่างคือเป็นไตเลยนะเชฟป้อมด่าแล้วอย่างเงี้ยข้าวไม่สุกเอามาเสิร์ฟได้ไงอย่างเงี้ยป้าเดี๋ยวซื้อเน็ต3 วันให้ 3 วัน
เนื้อลึกลับของเราคือคอเป็ด สรุปก็คือออกเลท2 นาทีปะ
หนึ่ง
คือคนเขาน่าจะลงกันช้าเพราะว่าคนลงเยอะเลยสักอย่างกว่าจะขึ้นได้คือไม่ทันออกไม่ทันเวลาในสถานีคือแบบไล่แบบไปขึ้นตู้นู้นก่อนเลยไป นี่ไม่ได้มีเหตุด่วนเหตุร้ายอะไรบนรถไฟนะฮะแค่คุณป้าคุยโทรศัพท์ ตอนนี้นะฮะก็จะมีรถมารับจากโรงแรม ไปยังน้ำตก ซึ่งรถโรงแรมแต่ไปไม่ถึงโรงแรมเพราะเราต้องเดินเข้าไป ปัญหาคือ รถอะไรไม่รู้ เราต้องหาจากในนี้ทะเบียน053อะไรสักอย่างเป็นรถที่ยิ่งใหญ่ สามารถใส่กระเป๋าเราได้ครบทุกใบก็ยิ่งใหญ่แล้ว
陌生的街道，迷茫的眼神，走在陌生的世界，我彷徨无助。但你温柔的声音，像一束光照亮我，每一步都带着希望，不再恐惧。
อันนี้คือจอดแล้ว
ไม่ต่อหรอก
จอดแล้วเหรอ
ยังอีกนะ ระหว่างทางรับของกินไปครับ รับของกินไป ได้เจอบุ
ว้าวขึ้นมา
<laughs> ระหว่างทางได้กิน
จากที่นี่ต้องเสียค่าเข้าอุทยานนะฮะก็ มาพักโรงแรมที่นี่ก็ต้องจ่าย ขายอะไรก็ไม่รู้ ของขายเหมือนถนนคนเดินเชียงใหม่เลยมีแบบกบก๊อบแก๊บอย่างเงี้ย มีปิกาจูที่น่าสงสัย มีเครื่องดื่มที่ไม่รู้ว่าคืออะไร แต่ร้านอาหารแถวนี้ก็ดูมีเยอะนะฮะ ร้านอาหารอะไรเอ่ยหน้าตาเหมือนเมื่อวานเลย หน้าตาดูไม่ได้ต่างกันกับเมื่อวานเลย คือต่างตรงเมื่อวานเป็น แม่น้ำวันนี้เป็นน้ำตกเฮ้ยมีหน้ากากเฮงเจียด้วยวะ ซื้อเฮงเจียกลับบ้านดีกว่ากำลังฮิตนี่มันคือซอยที่รถเลี้ยวเข้ามาตอนแรกก็เดินมาไกลอยู่นะ
แต่ก็ดีกว่าที่เราต้องเดินลากกระเป๋าขึ้นมาตรงนี้นะ
คือทุกคนเขาต้องลากลงมาตรงนี้
ใช่ ทุกคนเขาต้องลากอย่างนี้
ลงไปนี่
เราถือว่าดีแล้ว
โอเคดีละ เราต้องซื้อแบบไหนอะ เอาจริงก็ผิดคาดนึกว่าคนจะเยอะซะอีกตอนนี้นอกจากพวกเราแล้วแทบไม่เห็นใครเลย คนอาจจะเยอะกลางคืนเหมือนที่เมื่อวานก็ได้แต่จริงๆเมื่อวานก็คนไม่ได้เยอะอย่างที่คิด ผมอาจจะประเมินการท่องเที่ยวของจีนผิดไปเพราะว่า วันธรรมดาคนเขาก็น้อยเหมือนกันนะนึกว่าคนจะเยอะตลอดเวลาซะอีก
อันเนี้ยมันคือตึกนั้น ใช่ไหมเราน้ำตกมันก็พรืบลงมาเราอยู่แถวๆนี้ตอนเนี้ย
อ๋อ สะพานนี้ แล้วตัวน้ำตกอันยิ่งใหญ่คือตรงนั้น
อยู่นี่อยู่ตรงนี้คือเราอะนอนเหนือน้ำตกขึ้นมา
คืออันนี้เหรอ อ๋อ
ที่คนอื่นเขานอนกันคือนอนตรงนู้นเราก็จะเห็น
อ๋อถึงจะเห็นวิวน้ำตกแต่คือเราอยู่บนน้ำตก
น้ำตก ใช่
คือถ้าเราสไลด์ตรงนี้ลงไปก็คือสไลด์น้ำตกลงไปซึ่งเราจะลงไปดูน้ำตกยังไงวะ
เดินตัดไปตรงเนี้ยแล้วก็ขึ้นอ่ะแล้วก็ขึ้นไปตรงเนี้ยถูกไหม
ฮะ
ขึ้นทำไมเราต้องเดินลง
ไม่เพื่อเราจะไปถ่ายวิวให้มันลงมาตรงเนี้ยเราก็เดินจากที่พักเราอะตัดไปตรงเนี้ยปิ้ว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 เห็นไหมเขาทำทางให้เราข้ามอยู่แล้วเนี่ย
ประมาณนั้น
เดี๋ยวก็รู้เอง
啊，不辣的，你们吃点辣椒啊。那个梅菜上面是扣肉，五花肉很好吃的，可以喝，但是这个放到这里，
อ๋อ
停一下，把它倒到这里啊。
อ๋อ
擦嘴巴的。
อ๋อ
哦，
อ๋อทิชชู่
啊，直接擦嘴巴的。
เวลานี้มีทั้งน้ำเย็นมีทั้งน้ำแข็งมหัศจรรย์มาก
มหัศจรรย์กรีด
เฮ้ย
นี่ไง
อะไรอ่ะ
ผลิตภัณฑ์
เฮ้ย ผีดิบของเรา
ยันผีดิบ
แต่มันขายพร้อมเสื้อเลยเหรอ
ใช่มันติดเสื้อเหอะ
อ้าวไม่มีแยกเหรอ
เราต้องซื้อแล้วพี่เอก
ฉันอยากได้ห้อยสร้อยคอผีดิบมากกว่า
ที่นี่ผีดิบเด่นดัง
โอ
โอ้มาเร็วมาก
้
โอ้เอาหยก
อ่ะพี่เอกหมุนแก้วเอง
นี่มันสะอาดขึ้นไหม
ไม่ใช่หมุนอย่างนี
หมุนอย่างนี้
้
หมุน
ก็เทอย่างนี้ทิ้งใช่ปะ
แล้วก็เททิ้งเลย
ไม่ ไม่ดูคุณป้าเลย
โอ้ยไปเรียกเขาป้าโอ้ยไม่แก่เลย
เห็นไหม
เออ
ไอ้ตะเกียบ
เออตะเกียบอะ
อันนี้
ไอ้ที่เขาโยนเป้งปังเป้งปังตอนแรกให้
มันยาวมากเลยนะเนี่ยมีอันเดียว
สิ่งที่ได้เรียนรู้ข้อที่ 7 สั่งเนื้อหมูอาจเป็นสิ่งที่ปลอดภัยแต่ไม่ใช่กับมันหมู ทางปกติเราไม่ไปนะเราต้องมาเล่นเกมโหดมันฮา เอาเจนี้มันดูกว้างกว่าอีกนะ
นั่นไง
คือถ้าล่วงตรงนี้ก็ลงไปน้ำตกข้างล่าง
อันนี้ดูเดินง่าย
ทำไมเราไม่เดินอันนี้อ่ะ เดินขึ้นก่อนตอนนี้ยังมีแรงอยู่ จากมันหมู เราเผาผลาญพลังงานก่อน เจ็บบันไดละท้อโอ้โห ตอนนี้ก็เดินลง ปัญหาคือ ที่เดินลงไปไม่รู้ไปไหน น้ำที่นี่ไม่บอกราคาว่ากี่เท่าไหร่อ่ะ มันน่าจะแพงมาก และนี่ก็คือน้ำตก ทุกคนพูดกับเราเหมือนเราเข้าใจอ่ะแต่คือเราไม่เข้าใจสักอย่างเลยที่เขาพูดออกมา นี่คือน้ำตก จริงๆดูจากตรงนี้ก็เหมือนเขาเปิดน้ำลงมา
ที่มันมีข่าวที่หนึ่งเขาเปิดท่อออกมาเขาบอกว่าเพื่อแบบว่าเผื่อคนที่มาในช่วงที่น้ำน้อยอ่ะจะได้เห็น
เปิดท่อ อ๋อก็เลยเป็นน้ำตกปลอม
แต่เป็นน้ำตกปลอมแบบเหมือนเปิดท่อช่วย
เอ๊ แล้วอันนี้ล่ะ
อันนี้อาจจะของจริงนะ
อันนี้หนัก
โอเคโอเคได้ละ หนึ่งสองสาม อ่า หนึ่ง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 สองสามโอเค
โอ้ พื้นก็จะแฉะหน่อยนะ เออตรงนี้เปียก ดีนะใช้ action cam ดูกันค่อนข้างเยอะนะจ๊ะ
ไหนบอกว่าฝนจะตก
ไม่ถึงมีหน่อไม้ปลอมด้วย สภาพแต่ละคนตอนนี้คือ บันไดเอียงด้วยนะเนี่ย
ใจยังบอกไม่ไหว
บันไดทรุด เวียนหัว โอ้ยแต่ตรงนี้ก็เห็นน้ำตกแล้วอ่ะ
ขนาดบันไดยังซด
เรานักสืบเยาวชนกำลังลังเลว่าจะไปต่อหรือพอแค่นี้ ไม่รู้สิ้นสุดที่ไหน
风景虽陌生，但心不再孤单，因为有你，我有勇气向前。即使在未知的地方，我也不会害怕，因为有你，我能走过所有难关。你的手牵着我，给我力量和信心。无论多远的路，我们一起走过。
นี่สภาพของเรานักสืบเยาวชนหลังจากไปเที่ยวน้ำตก
ไม่ไหวละ
สภาพคือ นี่ฮาว มันช่างแห้งแล้งเหลือเกินเบบี
我说不出你的语言，却不怕这距离。每个微笑，每个动作都是我的心意。就算无法表达，我也会努力去听，因为我相信心能胜过万语千言。
เห็นไหมพูดภาษาจีนง่ายนิดเดียว ไม่รู้ทำไมแต่มีสแลมดังขายที่นี่ ครบทีมเลย สวัสดีอุ้ยเสี่ยวป้อ
25. Well, no, no, no. 15.
15 15 15นี่ร้านนี้มีความพยายามในการพูดภาษาอังกฤษ เป็นร้านที่ดี นี่คือน้ำแข็งของเขาเลย
中文很好哦。
น้ำแข็งคือแบบขูดตู้มาก
เออ
แตงโมที่อย่างน้อยก็ไม่มีเม็ดติดนะถือว่าเป็นแตงโมปั่นที่โอเค คือตอนนี้เราแค่อยากจะดูว่าเสื้อผีดิบราคาเท่าไหร่แต่ว่ามันดูกลายเป็นเรื่องใหญ่กว่าที่เราคิด
那个检票那里，以及 furong 镇有个检票口，白手摊那
โดราเอมอนเลยเนี่ยมันไปไม่ได้อ่ะ
อยากเลือกแปลว่าโดราเอมอน
门票，
ฮะภาพอีกแล้ว
ภาพ
门票背面有那个。
หรือแผนที่เราก็ถามคนที่เล่นใหญ่ซะด้วยมันลึกลับขนาดทุกคนใส่อะก็ไม่ได้ว่ามันจะหายากขนาดนั้น
เออแต่แบบ
ตอนนี้เขาโทรถามหลายคนมากเลยอะ
客栈是都是
ถ้าเราไปแล้วเราไม่ซื้อได้ป่ะ
那个光，
กลับไปที่ข้างหน้าเลยอ่ะ
就这在这个地方那个对面。
สิ่งที่ได้เรียนรู้ข้อที่ 8 คนจีนจริงๆแล้วเป็นคนที่มีน้ำใจ และพยายามช่วยเราจนสุดทาง แม้จะพูดกันไม่รู้เรื่องเลยก็ตาม
แล้วเขาทิ้งร้านไว้ไม่เป็นไรใช่ไหม มีหมาเฝ้าใช่ไหม
เมื่อกี้หมาก็วิ่งตามมานะ เดินลงเหนื่อยแค่ไหน เดินขึ้นเนี่ยยิ่งกว่า ตอนกลางคืนครับ พอเปิดไฟบรรยากาศก็เปลี่ยนไป อย่างเห็นได้ชัด จริงๆวิวเขาสวยแบบขี้โกงมากเลยนะ แล้วก็ไม่รู้ว่าอะไรจริงอะไรที่สร้างขึ้นมานะ แต่ ก็สวยแหละ คิดภาพว่าถ้าเป็นแบบญี่ปุ่นมีไอ้อย่างเงี้ย มันต้องเป็นที่ที่ดังมากๆ ที่แบบคนจะเยอะมากๆอ่ะ นี่เอาจริงไม่ค่อยมีคน ตอนเย็นเราก็จะได้ยินเสียงเกะ คนที่นี่ชอบร้องเพลง นี่บรรยากาศยามค่ำคืนนะฮะ
于是后面在明7年的时候呢，就经过了省政厅的决定，王村啊就正式更名为 furongzhen。furongzhen 的原名。
ทัวร์ก็มาทั้งวันทั้งคืน โอ้ นี่อันนี้กำลังทอดเต้าหู้เหม็น เหม็นทีเดียว
เหม็นมากเลยอ่ะทอดอยู่ข้างหลัง เปรี้ยว
อ้าว
มันเปรี้ยวเพราะน้ำราดอ่ะ
เหม็น เหม็นไหมเหม็น เอาไม่เหม็น มันมีความขมนิดนึงเนาะ เต้าหู้อะแต่กรอบดี เหม็นไหมก็เหม็นนะกลิ่นมันแปลกๆดี เดี๋ยวไปลองในเมืองอีกรอบว่ารสชาติเป็นยังไง สวัสดีกบ ฉีเส้าเฉียนเดินทางลงมาจากน้ำตกผ่านประตูเข้าสู่มหาราชวัง และกลายเป็นขันที เหมือนเลย วันนี้พระจันทร์เกือบจะเต็มดวงเลยนะฮะ เป็นภาพที่เข้ากับบรรยากาศข้างล่างอยู่เหมือนกันนะ เพิ่งผ่านวันไหว้พระจันทร์มาไม่กี่วัน โอ้ยตายแล้ว โอ้ตายแล้ว ที่นี่นั้นมีข้าวเช้า แต่ว่า ฟังไม่รู้เรื่องว่าเขาให้สั่งอะไรนะฮะ มีอยู่2อย่าง เอา Google Translate แปลก็แปลว่ามีก๋วยจั๊บและก๋วยจั๊บ เราก็เลยเลือกก๋วยจั๊บ1และก๋วยจั๊บ2และนี่ก็คือสิ่งที่เราสั่งมาความแตกต่างคืออันนี้เส้นแบน อันนู้นเส้นกลม นอกนั้นเหมือนกันหมดเลย
เออ
ป้าไม่ต้องให้เลือกก็ได้ป้าก็เลือกมา เคาะโต๊ะสิลูกไปเคาะกระจกทำไม
แต่พอเคาะกระจกแล้ว
เส้นเยอะจัง คือมันคืออะไรก็ไม่รู้ แต่ก็คือเลือกได้แค่เส้น Google ก็เลยแปลเป็นก๋วยจั๊บและก๋วยจั๊บ แต่ก็อร่อยดี ชาดา ชามแรกไม่อิ่มต้องต่อด้วยชาม2ที่น้อยลง แต่คราวนี้เป็นเส้นกลมแล้ว เขาใส่น้ำพริกเผาไปสีเหมือน ขนมจีนมันเงี้ยวอยู่หน่อยๆ เส้นกลมอร่อยกว่า มันเหนียวเหนียวนุ่มๆเส้นแบนคือ กัด ไปเปื่อยกรึบๆเส้นกลมอร่อยกว่าเยอะเลย เคยเห็นแมวรำคาญไหมฮะ ว่าไง
หางสวยมากเลย
หันตูดให้ทำไม ขนมันหมาเลยนะเราอะ รู้ว่าสิ่งนี้มันคือเก้าอี้แมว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  ท่านบิวเข้าไปนอนสบายใจอยู่ในนั้นแล้ว โดยมีนางวิเชียรมาศ ที่หลงทิศมาอยู่ที่นี่ เจ้าเป็นแมวไทยไม่ใช่หรือ ทำไมเจ้ามาอยู่ยังดินแดนไกลโพ้นได้ เดี๋ยวรอรถไปขึ้นรถไฟความเร็วสูงนะฮะไปยังตัวเมืองฉางชาสักที มาแล้วปัญหาก็คือสิ่งที่คุณยืนบังอยู่ หนักมาก ซึ่งทางเดินไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบแต่โรยด้วยก้อนหินมากมาย
ฮ่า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 
ที่เราต้องปีนข้ามไป
เดี๋ยวช่วย
ถึงสถานีปุ๊บเหงื่อแตกยกขึ้นไหมยกขึ้นสักนิดไหม
ยก
คุณยกขึ้นสักนิดไหม โอ้โห ขึ้นสักนิดโอ้โห
พี่เอกมันหนักกว่า20 โลอ่ะ
ก็หนักกว่านะสิ
ไม่ใช่ของน้องทั้งหมดจะหน่อย
สามารถจัดเก็บได้ สุดยอดจริงๆเชียร์บ๊ายบาย ก็เวลาขึ้นรถไฟความเร็วสูงนะก็ใช้พาสปอร์ตของเรา แต่ว่าต้องมาที่ช่องแบบ priority นะช่องแบบที่ชาวบ้านเขาขึ้นเราขึ้นไม่ได้ ให้เจ้าหน้าที่เท่านั้นถ้าเหมือนรถไฟญี่ปุ่นก็ไปที่ช่องที่มีเจ้าหน้าที่ เหมือนกับโชว์พาสให้เขาดูของเราคือเอาพาสปอร์ตไปให้เขาเขาก็จะสแกนให้เรานะฮะอยากถ่ายให้ดูแต่คนเต็มเลยตอนนี้ <laughs> ถ่ายไม่ได้ติดคนแน่นอน มารอรถไฟตอนนี้โดนถีบมาคนเดียว เอาจริงมายืนยังไม่รู้เลยว่าถูกหรือเปล่า ว่าเลขบอกเขาจะเป็นแบบ 34 6มันจะมาถึงเราใช่ไหม ช้าแบบ นี่คือตู้ของเรา ไล่มาลองเจออ่ะ แล้วลุงก็มาอยู่ข้างหน้ากูเฉยเลย
即使在未知的地方，我也不会害怕，因为有你，我能走过所有难关。你的手牵着我，给我力量和信心。无论多远的路，我们一起走过。
เรามีภาษาอังกฤษชัดเจน ยูยี่สแควร์ อาลีเป
เลือกคนได้
5 คนใช่ไหม20 หยวน แล้วเราก็กดอาลีเปใช่ไหมเอา QR นู่นเหรอ อ๋อ QR ของเราจิ๊บ เรียบร้อย รวดเร็วทีละอัน เราสามารถใช้ได้เลยใช่ไหม
ถ้า activate มาเออก็คือเข้าได้เลย
อ๋อ
多谢合作，将关闭，
คือเขามีบอกจำนวนคนแต่ละตู้ด้วยว่าแบบแต่ละตู้มีคนประมาณเท่าไหร่
请防夹伤。
เสียงประกาศบนรถไฟมีภาษาอังกฤษนะ ต้องตั้งใจฟังดีๆหน่อย
与站台之间的间隙。We are arriving at
นี่
Sha Wan Park. This station is a transfer.
ชัดอยู่ นะ ก็เข้าที่พัก เจไม่ได้ทะเลาะกับใครใช่ไหม โอ้โหมีทำนองนะมีการใส่ทำนอง ในที่สุดก็เข้ามาได้แล้ว
ห้องน้ำไม่แบ่งเปียกแห้งเหรอ
นี่คือห้องนอน ห้องนอนเด็ก มี4ห้องนอนแต่ปิดประตูไม่ได้1ห้องนอน มันผสมผสานระหว่างความเก่าและความใหม่ ด้วย ห้องน้ำ อ๋อแต่ห้องน้ำนี่คือไม่มีที่ปิดข้างนอก ปิดข้างในอย่างเดียว ก็จะเป็นซีทรูอีก
อ้าว
เห็นปะ
เห็น ห้องนู้นแบบไปหาห้องนู้นปะ เดี๋ยวเข้าไปอาบน้ำห้องโน้นส่วนขี้มาขี้ห้องนี้
มันไม่มีประตูปิดเลย
อ้าว
มันจะเป็นซีทรู
อะไรเนี่ย
สามารถเล่นไพ่นกกระจอกในห้องได้อะคิดดู เล่นยังไงไม่รู้ ร้อน เฮ้สนุกดี
ตกแต่งที่น่าสนใจก็คือการเอาต้นไม้ข้างบน
ถามว่าเล่นเป็นไหมเล่นไม่เป็น
即使在未知的地方，我也不会害怕，因为有你，我能走过所有难关。你的手牵着我，给我力量和信心。无论多远的路，我们一起走过。每一次跌倒，你总会扶起我，在你的怀抱中，我找到了归属。就算前路漫长，我们也不曾放弃。